สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในบทที่ 3 นะคะ เรื่องการอ่านป้ายได้สาระ ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องภาษาพูด ภาษาเขียนเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ภาษาพูด ภาษาเขียน ภาษาพูด ภาษาเขียน สามารถใช้สื่อสารกันได้ทั้งวิธีการพูด วิธีการเขียน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความประสงค์ของผู้ใช้ภาษา และความสัมพันธ์กับผู้ฟัง หรือผู้อ่าน การใช้ภาษาควรเลือกสรรถ้อยคำที่สุภาพ ให้เหมาะสมกับบุคคล โอกาส สถานที่ เรามาดูความแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ภาษาพูดเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการ ส่วนภาษาเขียนเป็นภาษาระดับแบบแผนหรือระดับทางการ ภาษาพูดปรับเป็นภาษาเขียนได้ถ้าตัดบทส่วนของสำนวนออก และคำบางคำในภาษาพูดออกเสียงไม่ตรงกับภาษาเขียน ภาษาเขียนเคร่งครัดต่อการใช้ถ้อยคำและคำนึงถึงหลักการใช้ภาษา ภาษาพูด สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง เพราะการสื่อสารโดยตรง ภาษาเขียนมีความเป็นแบบแผนและต้องการใช้ความสามารถในการใช้ภาษา เพื่อถ่ายทอดให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ภาษา ภาษาพูดใช้ในการสนทนา สัมภาษณ์ อภิปราย พูดรายงาน โต้วาที เจรจาต่อรอง ซื้อขาย และก็อื่นๆ ภาษาเขียนใช้บันทึกข้อความจากการฟัง การอ่าน การแสดงความคิดเห็น การวิพากษ์วิจารณ์ การเสนอความรู้ในรูปแบบต่างๆ อันนี้นะคะก็คือข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างภาษาพูดและก็ภาษาเขียน ต่อไปเราไปดูตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียน ในข้อที่ 1 ภาษาพูดเป็นไง ภาษาเขียนเป็นอย่างไร ข้อที่ 2 ภาษาพูดงานยุ่งชะมัด ภาษาเขียนมีงานมาก ข้อที่ 3 ภาษาพูด ขนุนลูกนี้อร่อยจัง ภาษาเขียน ขนุนลูกในวงเล็บผล นี้อร่อยมาก ข้อที่ 4 ภาษาพูด ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะ ภาษาเขียน ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด ข้อที่ 5 ภาษาพูด ข้อสอบนี้กล้วยมาก ภาษาเขียน ข้อสอบนี้ง่ายมาก ข้อที่ 6 ภาษาพูด ผมไม่ชอบไปไหนมาไหน ภาษาเขียน ผมไม่ชอบไปไหน ข้อที่ 7 ภาษาพูด เขามาตั้งแต่ไก่โห่ ภาษาเขียน เขามาตั้งแต่เช้าตรู่ อันนี้ก็คือตัวอย่างภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนะคะ ต่อไปการบ้านนะคะ ให้เปลี่ยนประโยคต่อไปนี้เป็นภาษาเขียนที่เหมาะสมนะคะ ครูก็จะให้ภาษาพูดมาให้นักเรียนไปเปลี่ยนคำใหม่นะคะ ให้เป็นภาษาเขียนที่เหมาะสมนะคะ ในข้อที่ 1 วิไล เขาจะไปเที่ยวเกาะสมุย 2. ฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาท 3. วันนี้มีผู้มาชมการแสดงเยอะแยะ 4. ฉันชอบหนังเรื่องพระนเรศวรมาก 5. พรุ่งนี้พบกันที่โรงเรียนเวลา 8 โมงเช้า ข้อที่ 6 รู้อย่างนี้แล้วเธอจะทำอีกหรือ ข้อที่ 7 เราไม่ควรดูทีวีตอนกลางวัน ข้อที่ 8 ระวังแบงค์ปลอมนะคะ เราก็เอาประโยคนะคะ เหมือนเดิม เขียนเหมือนเดิม เช่น วิไลภาษาพูดนะคะ วิไลเขาจะไปเที่ยวเกาะสมุย ภาษาเขียนเราต้องเปลี่ยนจากคำว่าเขาเป็นคำว่าเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนประโยคเป็นภาษาเขียนเนี่ยว่า วิไลพร เขาจะไปเที่ยวเกาะสมุย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ที่ครูยกให้ดูในข้อที่ 1 นะคะ งานก็ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เนื้อหาก็ได้จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน